เดินทางมาถึงทีมที่ห้านะครับในส่วนของการแข่งขันหุ่นยนต์อัตโนมัติในงานอุตสาหกรรมนะครับทีมที่ห้าก็จะเป็นทีม PLB กล้วยตากนะครับจากวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่สนามแข่งขันนะครับของทีม PLB กล้วยตากวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกนะครับ เดี๋ยวรอสัญญาณภาพสักครู่หนึ่งนะครับ ก็สำหรับการแข่งขันนะครับก็จะเป็นการ
โฟกัสกล้องครับโอเคพร้อมไหมครับ
หุ่นยนต์ ทางสัญญาณภาพทาง
พร้อมนะครับไปเลยครับ
พิษณุโลกครับเรียนเชิญครับพิษณุโลกครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันหุ่นยนต์อาชีวศึกษาระดับชาติ ดิฉันนางสาวสุภพรสุนทรานุวัฒน์จากวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกค่ะ ชื่อทีมของเรานะคะ ชื่อทีมว่าพิษโลกบอดกล้วยตากค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เชิญรับชมวิดีโอแนะนำทีมกันเลยค่ะ
พระพุทธชินราชงามเลิศ
ถิ่นกำเนิดพระนเรศวร สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพ หวานฉ่ำแท้กล้วยตาก ถ้ำและน้ำตกหลากตระการตา
พวกเราพิษโลกบอดกล้วยตาก วิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลก เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พิษโลกบอดกล้วยตาก สู้ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอแนะนำตัวของทีมพิษโลกบอดกล้วยตากค่ะลำดับต่อไปเป็นการแนะนำท่านกรรมการนะคะ อาจารย์ฉลองรัตนาวิเชียรเป็นครูชำนาญการพิเศษจากวิทยาลัยเทคนิคสุโขทัยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการ set up ค่ะ ผู้เข้าแข่งขันประจำที่เลยค่ะ เริ่ม set up หนึ่งนาที พร้อมนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เหลือเวลา set up อีก สามสิบ วินาทีค่ะ เหลือ สิบ วินาทีสุดท้ายในการ set up นะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ ค่ะลำดับต่อไปเชิญรับชมการแข่งขันได้เลยค่ะ Standby พร้อมนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เวลาผ่านไป สามสิบ วินาทีแล้วนะคะ เหลือเวลาอีกสองนาทีค่ะ เหลือเวลาหนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะ เหลือเวลา สามสิบ วินาทีสุดท้ายค่ะ สิบ วินาทีสุดท้ายค่ะ หมดเวลาค่ะ ค่ะ การแข่งขันของทีมพิษโลกบอดกล้วยตากก็จบไปแล้วนะคะ พวกเราวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกขอขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็เสร็จสิ้นไปนะครับสำหรับการแข่งขันในทีมที่ห้านะครับ จากวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกนะครับ